มาดูนะครับว่าก็คือครั้งแรกนะครับกับการออกแบบ ก็คือท่าฝึกของน้องเขานะครับ เพื่อให้ปลดล็อกท่าเป้าหมายอ่ะและก็ ก็คือโปรแกรม ฝึกหลังนะครับ มาดูครับวันนี้คลิปยาวนะครับ คุณจะได้แบบเห็นแล้วเออเขาก็เขาโปรแกรมมันจะต้องวางลักษณะนี้ลักษณะนี้นะครับวันนี้นะครับ ซึ่งก็คือผมบอกน้องเขานะครับว่าก็คือเราสามารถดีไซน์โปรแกรมก็คือให้ได้นะครับให้ตัวเองได้นะครับ ซึ่งผมก็เป็น guideline ให้นะครับ หลายท่าแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อผมฝึกให้น้องนะครับ ผมจะมีเหตุผลให้หมดเลยทำไมต้องเอาท่านั้นขึ้นก่อนท่านี้ขึ้นก่อนนะครับ ซึ่งผมก็คุยกับน้องเขานะครับว่าก็คือถ้าน้องอยากจะปลดล็อกท่า muscle up นะครับหนึ่งน้องจะต้องดึงข้อดึงข้อถ่วงน้ำหนักให้ได้นะครับอ่ะต้องมี basic สองก็คือน้องจะต้องก็คือฝึกท่า single dip dip bar เดียวได้นะครับ ซึ่งน้องก็ปลดล็อกเพราะว่าเพราะคือท่า muscle up นะครับมันจะใช้สอง skill นี้นะครับในท่า muscle up นะครับอ่ะซึ่งก็สิ่งที่น้องทำอยู่นะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่า ก็คือเป็น reverse นะครับ reverse muscle up อ่า ก็คือการทำย้อนศรนะครับ ก็คือหาอะไรมารองให้สูงนะครับ แล้วก็กระโดดนะครับ ให้ไปอยู่ในท่าก็คือ dip bar เดี่ยว single dip ให้ตัวอยู่เหนือบาร์แล้วก็ก็ผ่อนตัวลงมานะครับ แบบ negative นะครับอ่าเขาเรียกว่า reverse นะครับ การทำย้อนศรนะครับ อันนี้ก็คือเขาออกออกแบบเองนะครับ กี่กี่เซตอะไรนั่นเป็นคือเรื่องของเขานะครับ แต่ทุกครั้งก็คือลืมโปรแกรมหลักไม่ได้นะครับ ซึ่งท่านี้นะครับก็คือ เหมือนกับท่าดึงข้อเข้าใจไหมเดี๋ยวผมจะให้น้องเขาก็คือตัดคลิปไอ้ส่งคลิปมาให้เป็นตัวอย่างเพื่อนๆนะครับ ว่าก็คือคนที่ดึงข้อไม่ขึ้นเขาก็จะทำลักษณะนี้นะครับ ให้คางพ้นบาร์แล้วก็ก็ผ่อนตัวลงมานะครับ กระโดดนะครับอ่ะ ส่วนก็คือท่าต่อไปของน้องเขานะครับ น่าจะเป็นท่าก็คือ high high pull up นะครับอ่านี่ก็คือท่านี้ก็คือที่จะทำให้เราทำ muscle up ได้นะครับ ก็คือการจับ มือก็คือในลักษณะที่มันจะไม่เหมือนกับการจับ การจับท่าดึงข้อนะครับ มันจะต้องจับมืออ่าความเลยไปข้างหน้านะครับก็คือผมก็บอกเขาน้องเขาว่า ถ้าจับมือแบบดึงข้อไม่ได้นะครับ ก็คือการกระชากนะครับ ใช้โมเมนตัมนะครับอ่ะก็คือเดี๋ยวก็ทำได้ไม่ยากนะครับ มันมีหลายเทคนิคนะครับ ซึ่งมันก็มีเทคนิคใช้ยางยืดด้วยเมื่อน้องก็คือเริ่มแข็งแรงระดับหนึ่งก็สามารถ ใช้ยางยืดนะครับอ่าฝึก muscle up ได้นี่ก็นั่นก็คือน้องเขาดีไซน์เองนะไม่เกี่ยวนะแต่นี่ก็คือโปรแกรมหลักยังไงคุณก็ต้องฝึกโปรแกรมหลักนะครับ อย่าลืมนะครับอ่าโปรแกรมหลักก็คือท่าแรกอ่าก็เปิดด้วยท่าดึงครับ ดึงข้อครับนะครับ อย่าลืมนะครับ โปรแกรมหลักคุณก็ต้องฝึกปกตินะครับ ส่วน skill นะครับ เราจะเอา skill อ่า ไว้เป็นท่าแรก ๆ ที่เราฝึกนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมานะครับ อ่ะก็คือก็ฝึกกันปกตินะครับส่วนจำนวนเซตผมก็ตั้ง rate แล้วว่าก็คือดึงข้อก็อย่างน้อยต้องมีสี่สิบเซตขั้นต่ำนะครับ สี่สิบเซตขั้นต่ำนะครับก็ให้เขาไป คิดเองนะครับอ่าก็คือนี่ก็คือดูนะครับก็ ผมไม่มีเวลาผมก็บอกน้องเขาว่าเดี๋ยวผมจะมาไล่ตัดคลิปน้องทุกวันแล้วเพราะว่าก็คือตอนนี้นะครับก็คือเพื่อนผู้หญิงนะครับ ก็คือไม่ว่าในกลุ่มหรือในเพจผมนะครับสนใจนะครับที่อยากจะดึงข้ออยากจะ dip ได้นะครับก็มีหลายคนอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือผมนะครับต้องเอาคลิป อ่าคลิปของแอดมินหญิงนะครับที่อยู่ในโปรไฟล์ Facebook ผมนะครับก็คือต้องดูดเอามาลงในเพจให้หมดนะครับซึ่งก็คือผู้หญิงเขาจะได้ค้นหาในเพจผมไง ซึ่งมีผู้หญิงหลายคนนะครับอยากที่จะ dip ดึงข้อได้นี่คือเรื่องจริงนะครับผู้หญิงยุคใหม่คือต้องเป็นผู้หญิงที่ strong นะครับและแข็งแรงนะครับอ่าซึ่งทีนี้ก็การที่ผมเอาคลิปแอดมินนะครับมาลงจากโปรไฟล์ Facebook มาลงเพจให้หมดมันก็จะทำให้เพื่อนๆผู้หญิงนะครับ เขาก็คือได้มีประโยชน์นะครับได้ได้ดูนะครับอ่ะก็คือถ้ามันอยู่ในโปรไฟล์ผมบางทีเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกับผมหรือว่าไม่ได้กดติดตามผมนะครับผมก็เลยเออเคลียร์มาอยู่ที่เพจก็คือจบนะครับนี่ก็เป็นเซตสองนะครับของน้องเขานะครับอ่ะก็คือตอนนี้ก็คือพื้นฐานอะไรแข็งแกร่งแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็คือสิ่งที่จะต้องฝึกนะ สิ่งที่จะต้องฝึกก็คือฝึกออกแบบ skill เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูว่าออกแบบวิดพื้นเนี่ยวิดพื้นจริงๆอ่ะเขาดีไซน์กันยังไงแล้วก็ต้องมี skill ตรงนี้นะครับถ้าไม่มีตรงนี้คือจบ สิ่งที่ฝึกมาคือไม่ได้อะไรอ่าไม่ได้อะไรนะครับ นี่ก็คือท่าที่สองก็เหมือนเดิมนะครับ band pull up นะครับดึงข้อด้วยยางยืดนะครับอ่ะผมก็ไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับหลายคนก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าก็คือจากเราดึงข้อจริงๆมาแล้วนะครับในท่าแรกท่าที่สองก็เอายางยืดมาช่วยเสริมนะครับเพราะว่าบางทีนะครับ การฝึกกล้ามเนื้อหลังมันไม่โดนเต็มที่ไงอ่าการมียางยืดมาช่วยนะครับบางที biceps อ่ะมันเมื่อยก่อนมันล้าก่อนมันดึงข้อไม่ขึ้นอย่าลืมนะครับตั้งแต่เริ่มต้นการดึงข้อขึ้นไปมันจะต้องใช้ biceps ดึงก่อนนะครับพอก็คือสะบักมันจะเริ่มบีบเพราะว่าตัวคางมันจะพ้นบาร์ปุ๊บอ่ะก็คือมันจะใช้กล้ามเนื้อหลังแล้วนะครับอ่ะ นี่ก็คือเป็นท่าที่สองนะครับส่วน skill muscle up นะครับก็ให้เขาใช้ความคิดหาความรู้เองบ้างนะครับอ่ะ ซึ่งผมเป็นแค่ guideline ให้นะครับเพราะว่าก็คือผมไม่ได้ฝึก muscle up แต่ผมเป็นแค่ guideline ให้แต่เขาก็เขาคือเขา เรามีเหตุผลให้เขาอ่ะเขาก็เขาก็คือเออเขาก็เขาเข้าใจไงถ้าเรามีเหตุผลให้ทุกอย่างนะครับเออ ก็คือฝึกท่าเลียนแบบนะครับซึ่งผมบอกแล้วว่าถ้าไม่มี basic พื้นฐานดึงข้อกับ dip bar เดี่ยวนะไม่มีทางทำ muscle up ได้นะครับอ่ะ ท่าต่อไปก็คือ chin up นะครับอ่ะ พอใช้ยางยืดแล้ว ขออภัยนะครับแสดงว่าโม้มากเกินนะครับ อ่าโม้มากเกินก็ให้ดูตัวอักษรแล้วกัน อ่าไอ้นี้ ท่าที่ผ่านมาก็คงจะเป็น chin up นะครับท่านี้ก็คือ band chin up นะครับ ขออภัยนะครับ ก็คือโม้มากเกินไม่ได้ดูโทรศัพท์นะครับ ส่วนท่าต่อไปก็ one arm Australian Australian pull up นะครับดึงมือเดียวนะครับ one arm นะครับ เห็นไหมครับสังเกตนะครับแกนกลางจะถูกล็อกตลอดเวลาเห็นไหม หลายคนพอดึงขึ้นแกนกลาง ล็อกจริงพอลงปุ๊บพอแกนกลางก็คือหลังแอนหลังโค้งมันไม่ใช่นะครับคุณจะต้องล็อกให้เป็นเส้นตรงตลอดเวลานะครับเห็นไหมครับ คนนี้ก็คือท่าที่ห้านะครับ อ่า ส่วนท่าที่หกก็คือ one arm Australian chin up นะครับดึงมือเดียวนะครับอ่า ฝึกกันทั้งหมดแปดท่าเหมือนเดิมนะแปดท่าเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมก็บอกน้องเขาว่าให้กระจายเซต ผมยกตัวอย่างนะครับซึ่งผมผมบอกน้องเขาว่าตั้งเป้าว่าดึงข้ออย่างน้อยต้องมีสี่สิบเซตอ้าวคุณก็ไปกระจายนะแปดห้าสี่สิบมันก็พอดีเป๊ะเลยอ่ะ ก็แค่นั้นเออก็มันจะอยู่เลทประมาณนี้ครับ dip ก็ห้าสิบไอ้ฝึกอกห้าสิบเซตอ่าเขาก็กี่ท่าก็ไปกระจายนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยบอกมันมีเทคนิคมากมายนะครับ ก็คืออย่างฝึกขานะอย่างมันต้องมีสามสิบเซตนะครับ มันต้องมีนี่คือเรื่องจริงนะครับ มันต้องมีนะครับอ้าวโม้มากเกินแสดงว่าให้ดูคลิปนะครับน่าจะเป็นท่า Australian chin up นะครับผ่านมาก็น่าจะเป็น Australian pull up นะครับโอ้ยขออภัยนะครับคลิปนี้ดูกันยาวๆนะครับตั้งแต่เริ่มฝึก อ่าแล้วก็เริ่มปิดท้ายด้วย cardio นะครับซึ่งไอ้นี่ก็คือผมให้น้องเขาค้นหาเองนะ ว่าคุณจะฝึกอะไรให้คุณฝึกในสิ่งที่คุณรัก และก็คุณชอบนะครับอ่ะ อ้าวผมม่วงมาแล้ว ไอ้นี่อะไรวะอ๋อออสขออภัยนะครับถูกแล้ว ไอ้นี่ก็คือ Australian pull up นะครับขออภัยนะครับซึ่งผมก็คือมืออีกข้างมันบังผมก็มองไม่เห็นไง ขออภัยนะครับก็ให้ดูตามตัว ให้ดูตามตัวอักษรนะครับที่มันขึ้นว่าท่าไหนท่าไหนนะครับท่าละห้าเซตแปดห้าสี่สิบนะครับ เห็นไหมครับแกนกลางถูกล็อกตลอดเวลานะครับ ก็มีปัญหาเรื่องบาร์นะครับก็ผมบอกน้องเขาว่าบาร์มันจะต้องนิ่งกว่านี้ถ้าทำถ้าทำ muscle up จริงๆมันทำไม่ได้นะครับบาร์มันล้มได้อ่ะ อ๋อขออภัยนะครับ มั่วหมดแล้วช่างมันให้ดูตัวอักษรนะครับ แล้วก็ cardio นะครับผมก็บอกน้องว่า ให้ฝึก cardio ในสิ่งที่เรารักที่เราชอบให้ค้นหาเองนะครับ ให้ค้นหาเองน้องเขาบอกว่าเขาจะไปเรียนต่อยมวยก็ถ้าต่อยมวยก็ cardio ต่อยมวยเลยจบนะครับ จบนะครับ ก็คือให้เขาใช้ความคิดเป็นของตัวเองนะครับ พวก cardio อ่าพวกท่าเป้าหมายที่ต้องปลดล็อก แต่ก็คือสิ่งที่ฝึกก็คือท่า basic พื้นฐานของ Power Exercise วันนี้คือผมต้องวางโปรแกรมให้นะครับ ฝึกเองไม่ได้นะครับ มันจะต้องแน่นก่อน เมื่อแน่นก่อนปุ๊บอ่าหกเดือนแบบนี้ถ้าผ่านปลดล็อกท่าหลักของผมหมดแล้วก็โอเคนะครับ ก็ไปจินตนาการ ไปฝึกออกแบบโปรแกรมให้ตัวเองได้นะครับ ก็ก็มี cardio อีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือกระโดดเชือกนะครับ เห็นน้องเขาบอกว่ากระโดดพันหรือพันห้าไม่รู้อ่ะอันนี้ก็คือ ก็คืออยู่ที่เขานะครับ คิดดูนะครับก็ฝึกกันหนักมาก หนักมากนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผมบรรยายผิดนะครับ ดูแค่ตัวอักษรพอนะครับ ว่าเป็นท่าอะไรท่าอะไรนะครับ อันนี้ก็คือน้องเขาดีไซน์เองนะครับ ก็คือต่อยลมนะครับ ใช้ดัมเบลต่อยนะครับอ่าเป็นการ cardio นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่นะครับอ่า ผมจะไล่มาก็คือตัดคลิปน้องเขาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เป็นวันเป็นวันลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับ ซึ่งน้องเขาฝึก เอช ไอ ที Six Pack นะครับ ฝึกแล้วนะครับ ซึ่งผมก็แค่บอกเขาว่า ถ้าทางที่ดีนะ ใส่เสียงบรรยายด้วยนะครับ คนที่มาดูคลิปเราอ่า เขาจะได้เข้าใจนะครับ มันอยู่ที่ตัวเขานะครับ เพราะว่าก็คือ เพื่อนๆคนอื่นเขาจะได้กดติดตามเรานะครับ แต่ถ้าเราลงลงแค่แบบ แค่ลงคลิปให้ให้เพจมันเคลื่อนไหว ไม่ได้สร้างตัวตนอะไรมากมายก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ลงแค่คลิปได้แต่ถ้าว่ามีเสียงบรรยายนะครับ เราจะได้คนติดตามนะครับอ่าเราจะได้คนติดตามมากขึ้นนะครับ มันก็อยู่ที่ตัวน้องเขานะครับ ผมไม่เคยบังคับ ผมไม่เคยได้บังคับให้เขาทำเพจผมแค่เป็น guideline ว่าให้ทำเพจ แต่ไม่เคยบังคับนะครับ ผมเป็น guideline ว่าก็คือคลิปควรจะใส่เสียงบรรยายด้วยนะครับ ผมก็ก็ไม่เคยบังคับน้องเขานะครับ มันอยู่ที่ตัวเขานะครับ เราแค่เป็น guideline ให้ แล้วก็เราก็บอกเขาว่ามันสามารถสร้างรายได้ได้จริง ๆนะครับ อ่า มันอยู่ที่ตัวเขานะครับ